สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาทุกคนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเจมส์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการในการรวมไฟล์แล้วก็แปลงไฟล์เป็น PDF นะครับสืบเนื่องมาจากการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งทำให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ทีนี้เวลามีอาจารย์ สั่งการบ้านนะครับ แล้วก็ให้ส่งการบ้านเป็นไฟล์ให้นักศึกษาเนี่ยรวมเป็นไฟล์ PDF เป็นไฟล์เดียว แล้วก็ นำไปส่งอาจารย์ทางไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล หรือว่าเป็นทาง Google Classroom หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับ ทักมาถามทักมาปรึกษาว่าพี่เจมส์ครับผมแปลงไฟล์ไม่เป็นหนูทำรวมไฟล์ไม่เป็นทำยังไงดีคะนะครับ วันนี้ก็จะมีวิธีการทำมาให้ดูกันครับสำหรับคนที่ทำงานใน ทำใน Word หรือว่าทำในพวก ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็คงจะรู้จักวิธีการในการแปลงไฟล์เป็น PDF เรียบร้อยแล้วเนาะใช่ไหมครับ แล้วก็คนที่ ส่งงานโดยการเขียนใน iPad เนี่ยก็มีฟังก์ชันในการแปลงเป็น PDF ให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ จะมีปัญหาสำหรับคนที่ ใช้การเขียนในกระดาษ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจะแปลงยังไงนะครับ ก็ วันนี้พี่มีวิธีการทำมาฝากกันนะครับ ก็เริ่มที่เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับของแต่ละคนก็เลือกใช้ได้ตามความสะดวกนะครับ ของพี่เนี่ยจะใช้เป็น Google Chrome แล้วก็ใช้ Search Engine เป็น Google นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่าแปลงไฟล์นะครับ แปลงไฟล์เป็น PDF ออนไลน์นะครับ แปลงไฟล์ออนไลน์ PDF อะไรก็ได้ ก็จะมีตัว เว็บไซต์นะครับที่สามารถช่วยให้เราแปลงไฟล์ ต่างๆนะครับออนไลน์เนี่ยได้หลากหลายเว็บไซต์เลย แต่ว่า ถ้าใครอยากลองเข้าไปในเว็บไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปเล่นดูก็ได้นะครับ มีหลาย ๆ เว็บที่สามารถทำได้ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ แต่ว่าที่ตัวโปรแกรมที่พี่จะใช้เป็นหลักนะครับ ที่พี่เคยใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ smallpdf.com เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยครับก็ จะมี ให้เลือกเลยนะครับ ว่าตัวนี้เราต้องการจะทำอะไรนะครับ โปรแกรมตัวนี้มันเขียนว่าแปลงไฟล์ PDF ใช่ไหมครับ ก็คือเราเอาไฟล์ ใด ๆ นะครับ มาแปลงเป็น PDF นะครับ แต่ว่าตัวไฟล์ต้นฉบับเนี่ยอาจจะเป็น Word หรือว่าเป็นPowerPoint นะครับ หรือว่าเป็น Excel นะครับ เอามาแปลงเป็น PDF แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับ ต้องการจะแปลงจากรูปภาพเนี่ยเป็น PDF เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ วิธีการก็คือกดตรงเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ แล้วก็ จากรูปภาพนะครับ JPG เป็น PDF ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เลือกไฟล์นะครับ ตรงนี้กดเลือกไฟล์ หรือว่าเราอาจจะลากมาวางก็ได้นะครับ เลือกไฟล์รูปภาพ สมมุติว่าพี่จะแปลงรูปภาพนี้ แล้วก็อีกสักรูปหนึ่งเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ Open ไป ก็รอให้อัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ในหน้านี้เนี่ยเราสามารถจัดระเบียบได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะอยากเอาหน้านี้ขึ้นก่อนเราก็ลากมาไว้ข้างหน้า หรือว่าหน้านี้ขึ้นก่อนลากไว้ข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็มีการเลือกนะครับว่าเราอยากได้กระดาษแบบไหนนะครับ เลือกเป็น A4 ตัวนี้เป็น แนวตั้งหรือแนวนอนหรืออัตโนมัตินะครับเป็น A4 แนวตั้ง แล้วก็ ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอย่างกรณีรูปนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราถ่ายจากโทรศัพท์เราตัดมาแค่นี้ใช่ไหมครับรูปมันจะสั้นแค่นี้ ถ้าเรากดอัตโนมัติเนี่ย มันก็จะ ขยายให้เต็มฟิตกับหน้ากระดาษเลยนะครับ แต่ถ้าเรากดไปเลือกเป็นแนวตั้งปุ๊บ ขอบกระดาษเนี่ยมันก็จะกว้างมาถึงข้างบนนะครับแล้วก็ยาวมาถึงข้างล่างเลย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีการปรับยังไง ถ้าเลือกเป็นแนวนอนมันก็จะ แบนออกด้านข้างนะครับ อัตโนมัติละกันนะครับ ก็จะฟิตกับหน้ากระดาษทั้งหมด ระยะขอบเป็นยังไงก็ลองเลือกนะครับ ระยะขอบมากระยะขอบน้อย แล้วก็กดตรงนี้ครับสร้าง PDF ทันที แค่นี้ครับง่ายมาก ระบบเนี่ยก็จะทำการแปลงไฟล์เป็น PDF เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดตัวไฟล์นี้เก็บไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นไฟล์ที่เป็นงานกลุ่มนะครับ เราอาจจะอยาก แชร์ไฟล์นี้ให้กับเพื่อนนะครับ หลังจากที่แปลงแล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาลิงก์ที่มีไฟล์นี้อยู่นะครับ ไปให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนสามารถดาวน์โหลดจากที่บ้านได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาดาวน์โหลด แล้วก็เอาไปส่งให้เพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ ในตัวดาวน์โหลดที่อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็ลองไปเปิดดู ตัวดาวน์โหลดตัวนี้ ก็ จะมีคำต่อท้ายเป็นชื่อไฟล์เก่า แล้วก็ มีคำต่อท้ายว่าแปลงนะครับ ก็จะมีคำต่อท้ายเป็นคำว่าแปลง อันนี้พอดี <laughs> รูปภาพที่พี่เอามาใช้ในความละเอียดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายที่ความละเอียดสูงๆเนี่ยมันก็จะชัดแบบนี้นะครับ ทุกอย่างไฟล์ก็จะอยู่ในไฟล์ PDF อยู่ในไฟล์เดียวแล้วกันแล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เรามีหลายไฟล์แล้วอยากที่จะ ใช้ไฟล์ PDF หลายๆไฟล์เนี่ยมาแปลง เอามารวมกันนะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ต่อได้เลยครับ รวมไฟล์ คือเอาไฟล์ที่เราเคยแปลงมาแล้วเนี่ยมารวมต่อนะครับ เหมือนกับว่าทำงานกลุ่มแล้วเพื่อนมีอีกไฟล์นึงแล้วเดี๋ยวส่งพร้อมกันทีเดียวนะครับ แล้วก็กด ผสานไฟล์ครับ โอเค แบตพี่จะหมด กดผสานไฟล์แล้วก็กดเลือกตัวเลือกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตสักครู่นะครับ เสร็จละ แล้วเราก็กดเพิ่มอีกนะครับ ก็คือเพิ่มไฟล์ที่เราจะเอามารวมนะครับ เราอาจจะไปเลือกจากไฟล์ หรือว่าเลือกจาก Dropbox หรือว่าเลือกจาก Google Drive ก็ได้นะครับ ก็กดเลือกไฟล์จากในเครื่องแล้วกัน สมมติว่าพี่จะรวมไฟล์ อันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กด เพิ่มเข้าไป มันก็จะมีไฟล์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดรวมไฟล์ pdf นะครับ ไฟล์ทั้ง2ตัวนี้ก็จะถูกรวมเป็นไฟล์เดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เมื่อรวมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำเช่นเดิมครับ ก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกัน โอเค ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น อยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ตัวที่เพิ่งมาใหม่อันนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์เก่านะครับ รวมถึงไฟล์ใหม่ที่เพิ่งรวมลงไปนะครับ ก็จะถูกบันทึกไว้ในไฟล์เดียวกันนะครับ ทีนี้เวลาส่งเนี่ยการบ้านก็จะส่งง่ายแล้วนะครับ เพราะว่ามีไฟล์แค่ไฟล์เดียวแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ให้ตาม ที่อาจารย์เนี่ยมีการกำหนดวิธีการตั้งชื่อนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ เราก็มาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเว็บเนี้ยเขามีฟีเจอร์อะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ เกี่ยวกับวิธีการแปลงไฟล์ ก็ถ้าเข้าไปที่เว็บนี้โดยตรงนะครับ เป็น smallpdf.com เนี่ย ก็จะพบว่าเขาก็จะมี วิธี เขาเรียกว่าอะไรฟีเจอร์ในการแปลงนะครับต่างๆ ก็จะมีทั้งย่อไฟล์นะครับ แปลงจาก Word PowerPoint Excel หรือว่ารูปภาพให้เป็น PDF หรือว่าแปลงทุกอย่างจาก PDF กลับไปเป็น Word Excel PowerPoint ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีการรวมไฟล์ มีการแยกไฟล์นะครับ จากไฟล์ที่มันเคยรวมมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาแยกออกได้เช่นกันนะครับ มีการ ปรับพวกเกี่ยวกับการเซ็นชื่อในไฟล์ PDF นะครับต่างๆ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ น้องๆทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ น้องๆนักศึกษาเอาใหม่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักศึกษา แล้วก็ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ